ไม่อาจที่จะหลุดพ้นไปจากทุกขพิกุทั้งหลายผู้ใดเพลิดเพลินอยู่ในรูปผู้นั้นเท่ากับเพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์เรากล่าวว่าผู้ใดเพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ผู้นั้นย่อมไม่หลุดพ้นไปได้จากทุกผู้ใดเพลิดเพลินอยู่ในเวทนาผู้นั้นเท่ากับเพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข เรากล่าวว่าผู้ใดเพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ผู้นั้นย่อมไม่หลุดพ้นไปได้จากทุกข์ผู้ใดเพลิดเพลินอยู่ในสัญญาผู้นั้นเท่ากับเพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์เรากล่าวว่าผู้ใดเพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ผู้นั้นย่อมไม่หลุดพ้นไปได้จากทุกข์ผู้ใดเพลิดเพลินอยู่ในสังขารทั้งหลาย ผู้นั้นเท่ากับเพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์เรากล่าวว่าผู้ใดเพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ผู้นั้นย่อมไม่หลุดพ้นไปได้จากทุกข์ผู้ใดเพลิดเพลินอยู่ในวิญญาณผู้นั้นเท่ากับเพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์เรากล่าวว่าผู้ใดเพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ผู้นั้นย่อมไม่หลุดพ้นไปได้จากทุกข์ดังนี้